ทส่วนมาก
เพิ่นตัดผมหัวละ50เด้อพ่อลี
คนสิจ่ายเกิน50ผู้จ่าย 100ก็มี
อืม อืมจ้ะๆๆ
อ๋อเขาเจ้าเลยเขาเจ้าพอใจให้แม่นบ่พ่อเขาเจ้าเห็นพ่อ
มันแล้วแต่นี่ ครับมัน ส่วนมาก
ตัดบ่ตัดธรรมดานวดพร้อม
บริการดี อืม
นู่นนี่นั่นเพิ่นเลยให้100
ครับ ครับ
อืมพ่อคือบ่หัดให้แม่ตุ้ยตัดนำแหน่ จะมีรายได้ทั้งสองคน
เฮ็ดจั่งใดน้อคันสอนให้เต่ามันแล่นเร็วได้
อ้าว
อ๋อ
คนเรามันก็เป็นเด้
อ๋อเลาช้าบ่พ่อ
ช้าบ่ทันการหยังดอกนั่น
พัฒนาแหละคนเราช้าอาจจะละเอียดกว่าก็มีเดะจ้ะ
ดีแล้วคนใจเย็นคนใจเย็น
อืม
ผู้หนึ่งใจร้อนผู้หนึ่งใจเย็นอยู่นำกันได้ถ้าเกิดร้อนกับร้อนอยู่นำกันมันจะไหม้เลยอยู่บ่ได้
บ่แม่นร้อนอยู่แต่ว่าการกระทำช้า
อ๋อจ้ะๆ
อื ม เอาๆเว้าเรื่องฝันเด้นี่บ่โสกันกับเพิ่นดอกเดี๋ยวเพิ่นสิผิดกันญ้อนเรา
ผิดกันบ่เป็นดอกอยู่นี่
ว่าอยู่บ่อยู่ก็สิมายุให้ผิดกัน
คันมันสิผิดกันแล้วซื้อแนวมาอ้อยแล้วก็แล้ว
จ้ะ
อ๋อ
<laughs> คือดีแท้
ซัมพ่อเพิ่นโรแมนติกอยู่ตลอดนะพี่น้องโอ๊ยอยู่นำกันลูกสี่แล้วโรแมนติกขนาดตอนเช้านี่พากันไปแล่นออกกำลังกายทุกมื้อ
<laughs>
ครับ ไปออกกำลังกาย
พอเสียพอลีบ่แม่นพอลีสิฮอดเลข7แต่ว่าพอลียังบ่เฒ่าเนาะ คนออกกำลังกายรักษาสุขภาพ
ได้มานบ่00เจ้า มานบ่
โอ้ยเมียฝันว่าได้อันเงินใบพันก็บ่สนใจ
ไผสิคิดเลขออกเนาะ
เรื่องเขาฝันว่าอั่นพ่อใหญ่ลี่ตาย
ใบพัดอยู่ขีดอยู่ดิน00 ล่างเลย
อืม
เขาฝันว่าพ่อใหญ่ลี่ตายก็2,500
จ้ะ
ก็บ่มักบ่มันอะเนาะ00มัน
แม่นอยู่
ฝันว่าพอลีตายพอลีเกิดพ.ศ. 500
ครับ
ออกพ.ศ.เกิดเลย
ครับแม่น แต่ก่อนนี่แม่นแต่ก่อนน่ะ
เพิ่นฝันมื้อใดฝันมื้อเลขออกบ่
ก็งวดเลขออกงวด00มื้อนึง
หามัน
แต่ก่อนน่ะแม่นหลานฝัน
บ่เสียใจดอกออก00ก็ไปปล่อยมัน
มื้อพวกหนูมาบ่ฝันเนาะ
อืม
มันลงไปคนก็บ่ซื้อคนบ่มัก 00
อืม แม่นถึงเราลงไปก็บ่มีคนซื้อดอก00 น่ะ
แต่ซุมลอตเตอรี่เพิ่นขายบ่เบิดเพิ่นก็ยังจำใจเอาเพิ่นบ่อยากได้เด้เพิ่นว่ามันสิบ่ออก
แม่นๆ ซุ่มถือ 00มีแต่ซุ่มจำใจถือเด้
แม่น
แม่นได้เพราะความจำยอมเพราะมันเหลือ
อืมครับ
หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะเขาเจ้าหลีกเลี่ยงบ่ได้แหมว่าง่ายๆซะ อืม
ผู้ลางคนได้
จ้ะ
งวดนี้ฝันดีอยู่จนได้บอกเขาว่า
40บาท
อืม
โอ้ยมันสิไปทางลาวอีกเด้สิไปทางนั้นนั่นเด้
อืม
อ๋อไปเที่ยวประเทศลาว
จนได้บอกเออมันมักเป็นจังซั่น
จ้ะ
แต่ก็บ่บอกหรอกว่าผู้ใดมาเอา มีคนมาเอาเลขกันมื้อนี้อยู่
อืม อืม ฝันต่องวดบ่พ่อ
ครับฝันต่องวด ฝันว่าไอ้อิหยังก็ล่ะบางทีลืมไปแล้วก็ได้ ฝันว่าคนสิมาอั่น ซุมไอ้ตำรวจสิมาหาจับ สิมาจับว่ามีคนนั่นเขาคือว่าคนพม่ามาหาฆ่าคนไทยมาหาหยังคือมันเป็นนำเบิ่งข่าวหลายก็บ่ฮู้ดอก
จ้า
เลยเก็บมาฝัน ในฝันว่าอั่น คนพม่านี่เขาให้ ทางการมาตรวจ จังหวัดใดหมู่บ้านใดตำบลใด คันเห็นคนซุ่มหมู่นี้แล้วจับเขาส่งคืน ให้เอาซุ่มหมู่นี้กลับ
กลับประเทศเพิ่น
เขาแม่นเขาเลยขับมารถผ่านมานี่แหละ ในฝันผ่านมามาจอดปุ๊บเลยมาถาม พ่อใหญ่ถามเนี่ยอัน คนแถวแถวนี้มีคนพม่าหลายบ่ เลยบอกว่า บ่มีเลยล่ะบ่เห็นบ่ฮู้จักคนพม่าแต่ว่าฮู้จักอยู่แต่ซุมมันมาเก็บเงินรายวันซุมมัน
อื
<laughs> ซุมจ่ายเงินรายวันนี่
ม จ้า
เรียกว่าถามนี่หยังสิว่าอัน กู้เงินนำเพิ่นติซั่นดอก <laughs> เพิ่นเลยว่าบ่ มันพม่านี่มันอัน มาหาขาคนไทยมาหาข่มเหงคนไทย
อื
สิเอามันกลับ
ม
ประเทศอันนี้ว่า บัดพอนี้รีเดี๋ยวเบิ่งแล้วมันผัดบ่แม่นรถ ตำรวจมาจับบัดนี้
รถยังมาจับ
มันเป็นรถทางรถเขียนไว้ว่ารัฐบาลไทย
อืมมันบ่ได้เขียนไว้ว่า191บ่พ่อ
ในทางรถ บ่
ถ้ารถตำรวจมัน191เด้อ
ได้ว่า191 มันเป็นเขาเขียนไว้ว่ารัฐบาลไทยแล้วก็
อืม
ทางรถเป็นตัวหนังสือภาษาไทยไหม
จ้ามีเลขบ่
แล้วก็เห็นเลขทะเบียนรถ เลขทะเบียนรถไอ170เลขทะเบียนรถอัน
อ๋อค่ะมันบอกไว้นี่ออก
ข้างรถไอ้
อ๋อ
ลาวตัวนั้น
มอไซค์
จ้ะๆ
ออกลาวเมื่อคืนนี่เด้อนี่
ออกแล้วแล้วก็พากันคุ้มเสื้อนี่ละแต่เจ้าของเป็นบ้าไปซื้ออัน0110อัน
ได้ ได้ อ๋อ
จำได้อันที่ว่ารถอันบอนทองอ่ะแหม
อ๋
จ้ะๆ
ไม่ได้ไปซื้อผิด
อ ออกลาวก็อย่าเด้อสิออกไทยเด้อนี่ 70 นี่
อืมแม่น โอ้ยลาวก็ได้
มาแล้ว
ทะเบียนรถ170มีเลขสามตัวบ่พ่อ
ครับมีเลข3ตัวไหมื
อ ม
แล้วก็ข้างๆเขียนว่าไอ้ รัฐบาลไทยวันนี้ไหม
อืม
ว่ารถรัฐบาลไทยมาจับเอาคนเมียนมาจังซี่ไหม
อืมจ้ะๆ
โอ้เข้าใจแล้วรัฐบาลไทยเพิ่นสิให้ซื้อรัฐบาลไทยนี่
อืม
แต่ว่ามันออกลาวแล้วเมื่อคืนนี่ก็อย่ามันออกไทยคือเก่า
อืม อืม
70นี่เนาะแบบ
มันสิแม่นจังซั่น
ตัดแหน่เจ้าก็ได้
ก็สิตัดหายบัดนี้
อืม
อืม
ตัดหา FC เฮายัง ให้อยู่เอาคืนเด้เฮา FC เฮาอย่าไปยอมแพ้มันนะ เฮาลงทุนมาหลายแหละ <chuckles> เราอย่าไปยอมแพ้มันเราต้องสู้ตาย <chuckles> เออ
ฝันส่ำนี้บ่พ่อ
ครับ ตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงกระซิบเลย
อืม
อ๋อมากระซิบอีก
ครับเสียงกระซิบเอาบ่ครับ
เอา
เสียงกระซิบนี่ ได้ยินบอกว่า428
อื
428
ม428 428คือเลขสามตัวหน้าสามตัวหลังแต่เนาะ
เนาะ
บางหนึ่งคันว่าบ่ถือเลขก็บ่แม่นเด้เสียงกระซิบ เพราะว่าซื้อไอ้476กับซื้อ67647
จ้ะ
มันไปออกไอ้อิหยังก่อน648แม่นบ่
จ้ะๆ
ผิดแต้มหนึ่ง
อืม เลขทะเบียนรถตำรวจ170ข้างรถเขียนว่ารัฐบาลไทยแม่นบ่พ่อ
บ่ บ่แม่นรถตำรวจเป็นรถรัฐบาลไทยครับ
เพิ่นสิให้ซื้อรัฐ
อืม
คันรถตำรวจมัน191แล้วก็มีกาโล่
บ่ค่ะ
อืมๆจ้ะ
แม่นบ่ล่ะ
พ่อรีฝันต่องวด ตัดให้แล้ว17 10 70เลขเสียงกระซิบ428เด้อพี่น้องเพื่อเป็น3ตัวหน้า3ตัวหลังเพื่อเป็น3ตัวท้ายรางวัลที่1
ถ้าบ่มาสองตัวสามตัวก็จะมาท้ายหน้าจ้ะ
แต่ว่าก็อยากรู้อยู่ว่าอั่นยามนนทิยาเว้าค่อยๆอยู่ในคลิปมันคือดังแรงนี่
เนาะแม่นอยู่เด้จ้ะ
อันแม่นบ่ที่ว่าบ่
อยากรู้บ่
แม่นๆจ้ะ
สังเกตบ่
อยากรู้บ่ว่ามันหยังคือดังแฮงอยู่ในคลิป
แม่นๆ
ครับ
หนูไปเพิ่มเสียงเอา
อ๋อ
อ๋อเออเพราะว่าเพิ่นก็ว่าเสียงอ้อยๆอ้อยอยู่เนาะ
ก็สิว่าจั่งซั้นนั่น ยายจุ๋ยเปิดฟังยามใดวะห้วย
เสียงดังแท้เด้อ
อยู่ในนั้นคือค่อยๆหนึ่งคือว่าบ่เป็นตาดังปานนี้
ไม่ดังบ่ดังจนผัวเมียผิดกันย้อนพู้นแหล้ว
อ๋อ
เบิ่งคลิปนนทิยา ผู้เมียเพิ่นมักเนาะเพิ่นอินเพิ่นเบิ่งซุมื้อซุมื้อผู้ผัวเพิ่นก็ว่า เพิ่นก็บ่ได้ว่าแม่นบ่ผู้เมียว่าหนูเว้าค่อยเพิ่นไปเสียบใส่ลำโพง
เออ
เพิ่นเลยได้ทะเลาะกันผัวเพิ่นว่า เบิ่งนนทิยาซุมื้อกูก็บ่ว่างไปเสียบใส่ลำโพงเพิ่มเสียงอะนะ มันก็ดังแฮงทะเลาะกัน ว่าเสียบใส่ลำโพงสิตายบ่เพิ่นว่า ก็ดังแฮงแหล้วเนาะ มันก็บ่ได้ว่าสิมักทุกคนเนาะก็ผู้มักผู้บ่มักกันผัวเมียอยู่นำกันผู้หนึ่งมักผู้หนึ่งบ่มักอะนะมักเบิ่ง
อืม
อืม
เมียอาจสิมักเลขผัวบัดบ่มักจั่งซี้นะ
<chuckles>
เพิ่นว่าหนูเว้าค่อยเพิ่นก็เสียบใส่ลำโพง
อันนี้กันบ่ดีดีเด้ อันนี้ว่าแต่บายเขาแม่นมวยกับอันแนวอื่นโลดดอก
แม่น
มักกีฬา
เมียมักเลขผัวมักมวยเนาะมักกีฬา มักบ่คือกัน ก็บ่ว่ากันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แม่นคนเรามักบ่คือกัน
ผู้มักเลขก็มีเพิ่นบ่มักเลขให้คุมเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นก็บ่เบิ่งในคลิป ก็สิเบิ่งแต่ซุมมักเลขผู้ลางคนก็เบิ่งอยู่ฟังเสียงมักฟังเสียง
อืม
ให้ไปร้องเพลงบ่ได้เดะพ่อ ขายบ่ออก
ใครบอก <chuckles>
เจ๊ง เคยแล้วเคยแล้วเคยลองแล้วสรุปพอลี่ฝันสั้นๆส่ำนี้บ่ค่ะ
ครับผม
ฝันสั้นๆมีเลขแค่3ตัว2คู่พี่น้อง เลขอยู่ข้างรถรัฐบาลไทยทะเบียนรถเป็น 170ตัดให้17
อันหนึงบ่ได้ฝันเลยครับ
10 70เลขบ่ได้ฝันเลขกระซิบนี่
2 8
428นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
อ้าว
ยามใดสิมาจังๆเนาะสิได้ที่พื้นนี้เนาะพอลี่เนาะ
อายุ 3ตัวจัง
จังเพราะว่าอยู่นี่ครับ
ให้หนูมาปั้นหนูปั้นจนทางเป็นโศกแล้ว
กำลังจอบกำลังจอบ
มี ที่เพิ่นฝันว่า
เลขออก
ฝันว่าเลขออก
ฝันว่าเลขรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
129มันเลยเป็น 6226
รู้จำได้แท้ไทย
จำได้อยู่
ฝันแม่นอยู่เด้เนาะแต่ว่ามัน
มันกลับหัวของบอลี่กลับหัว
เลขสิออก 129นั่นเด้งวดบางหัน
เรื่องมันยาก
เพิ่นว่าเลขออกรางวัลที่หนึ่ง
ใกล้แล้วล่ะผู้เพิ่นมาบอกเพิ่นกำลังเรื่องกล้อง
ก็ผู้เก่ามัน
เอาอันว่าอย่าเว้าเด้อเว้าคือถึงเมื่อวานใส่บาตรเนาะ
เพิ่น อืม
โอ้ยพ่อเคยตายไปแต่ปี57 58 59โอ้ยบ่ได้ฝันเห็นนานเลยเมื่อคืนเนี่ย
อืม
มาหายข่อยไหม
เออ
เพิ่นมาว่าโอ้ยใส่แต่ข้าวสารเนาะเขาสวยไอ้ข้าวเหนียวก็บ่ใส่ให้กูเพิ่นว่า
อืม
ว้าเขาก็บ่ได้ฝันเห็นพ่อข่อยนานเลยเด้
อืม
อืมอืม
กูเอาลูกผู้สาวไปใส่บาตรแล้วกูก็สิกินฮอดมำๆนะ
ข้าวสารอาหารแห้งเพิ่นไปตักบาตรมื้อวาน
เมื่อวานเนี่ยใส่แต่ข้าวสารกับขนมไปแต่หนูบ่ได้ใส่ข้าว
เมื่อวานก็ไปอยู่ไปวัด
เออ
อืม
หนูบ่ได้ใส่ข้าวเหนียวเพิ่นว่าโอ้ยข้าวเหนียวก็บ่ใส่ให้พ่อเนาะใส่แต่ข้าวสารเพิ่นว่า
ได้จม
ก็เลยป้าบ่ได้ฝันเห็นเพิ่นนานแล้วเด้
เพิ่นก็สิอยากมาหาลูกสาวเพิ่นน่ะเนาะ
อืม โอ้ยเพิ่น
พอลูกใส่บาตรให้บัดใส่แต่ข้าวสารข้าวสุกบ่ใส่
บ่ได้ใส่
เพิ่นคือจำได้ล่ะคือย่างบ่คือเก่า
โอ้ยเนาะ
หน้าโหลๆเพิ่นสิจำบ่ได้เนาะ
<laughs> คนเราเป็นพ่อแม่กันเนาะ
อ้าวขอบคุณพ่อลี่หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางวันนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของพ่อลีนะคะ
ครับ
ใกล้ๆมื้อสิออกโทรก็ได้ได้หันอยากสิมันมักสิไปเยี่ยมแล้วเนาะมื้อสิออก
อ๋อพ่อแม่ตุ้ยอยากให้โทรมาสัมภาษณ์มื้อเลขสิออก
หมายถึงว่า มันสิเป็นจังซั่น
ถ้ามาบ่ได้มาโทรเอาแม่นบ่